สวัสดีจ้า มาพบกันกับ นางเพลินค่ะ กิจวัตร ประจำวันหลังเลิกงานจ้า พี่น้องจ้า คลิปนี้ก็จะมาเก็บขอบปากตะกร้ากันจ้า เป็นตะกร้า กระเป๋าเล็กนะคะ เป็นกระเป๋าเนาะค่ะ อันนี้เป็นลูกค้าเพิ่นสั่งทำมานะคะ เป็นกระเป๋าสะพาย สายยาวจ้ะ ก่อนที่จะลงปากก็จะมาใส่เส้น รองเนาะค่ะ รองขอบปากตะกร้ากันก่อนเลย ใส่เส้นรองปากตะกร้าไว้เพื่อหยัง เพื่อที่จะ ไม่ให้ปากตะกร้าของเรา บานออกนะคะ บ่ให้ปากอ้า บ่ให้ปากตะกร้าเราอ้านะคะ ก็จะใส่เป็นเส้นรองข้างล่างลงไปก่อนนะคะ แล้วก็จะเป็นเส้นทับข้างบนค่ะ หลังจากที่เราใส่เส้น รองข้างล่างแล้วก็มาใส่เส้นทับข้างบน1เส้นค่ะ แล้วก็พับลงค่ะ ตอนที่เราพับลงนี่บีบไว้พร้อมนะคะ บีบข้างบนไว้พร้อมค่ะ เพื่อให้เส้นตะกร้าของเรายึดโตนะคะ บ่ให้เส้นตะกร้าของเรา ขยับขึ้นค่ะ ตะกร้าตัวนี้เป็นลูกค้าสั่งทำนะคะ เป็นตัวอย่างของลูกค้าเองเลย ลูกค้าเพิ่นถ่ายรูปส่งตัวอย่างมา เพิ่นว่า เฮ็ดแบบนี้ให้แหน่จั่งซี้เนาะค่ะ แม่ค้าจัดให้เลยจ้า ถ้าเส้นมันยาวน้องเพลินก็จะเสียบลงมา3เส้นนะคะ ถ้าเส้นมันยาวก็เสียบลงไป3เส้นได้ค่ะ เส้นตัวเราเสียบลงไปก่อนก็ดึงลงอีกนะคะ ดึงแล้วก็บีบไว้ค่ะ ปากตะกร้าของเราจะได้เรียบแบบนี้นะคะ นี่ ปากตะกร้าจะบ่อ้าออกเลยค่ะ เสียบลงดึงลงแล้วก็บีบไว้พร้อมนะคะ ปากตะกร้าจะได้ออกมาสวยๆ คือจั่งของนางเพลินเฮ็ดนะคะ พี่น้องท่านใดที่เฮ็ดคือของนางเพลินแล้วได้ผลคอมเมนต์มาบอกแหน่เด้อค่ะ แม่ๆ ท่านใดนะคะที่เฮ็ดตะกร้าอยู่ วิธีลงปากตะกร้านะคะ ถ้าเฮ็ดคือของนางเพลินแล้วได้ผลนะคะ ออกมาสวยงามนะคะ ถ่ายรูปคอมเมนต์มาให้กำลังใจนางเพลินแหน่เด้อค่ะ นางเพลินก็พยายามที่จะเฮ็ดคลิปวิดีโอมาลงให้พี่น้องเราเบิ่งนะคะ หลายๆ ขั้นตอนของตะกร้าค่ะ ที่ยังบ่ทันได้เฮ็ด ก็จะพยายามเฮ็ดนะคะ นี่ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เห็นบ่ ขอบปากตะกร้าของนางเพลินจะเรียบแน่นนะคะ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ต่อแม่ๆ ค่ะ แม่ๆ ค่ะ ฝากแม่ๆ กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้นางเพลินแหน่เด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า